อันนี้หม้อสุดท้ายนะคะ อืม แม่บางตัวมีไข่ด้วยเหรอคะ โอ้ เห็นเมื่อกี้แวบๆมีไข่ด้วยค่ะเป็นบางตัวค่ะ โอ้ ร้อนๆเลยค่ะ
ตัวใหญ่มากนะครับ
โอ้โห
กินของถูกต้องมาเสาไห้ตอนนี้เต็มเลยจ้ะ
อืม แม่วันนี้เอามากี่ตัว
บางวันเป็นร้อยนะ
บางวันเป็นร้อยนะคะแบบเป็นร้อยก็ไม่พอค่ะ
บางวันก็ร้อยสิบแล้วแต่
โอ้ บางวันก็ร้อยสิบอ่ะ อันนี้ติดใจใช่ไหมคะพี่อ๋อติดใจตัวใหญ่นะคะ อันนี้เหลือหม้อสุดท้ายแล้วนะพี่ดีนะที่มาทัน
ที่อื่นไม่ได้นะที่อื่น
ใช่ค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะ ที่นี่ห้าสิบบาทค่ะ
เราทำกำไรน้อย
<laughs>
ขายขายปริมาณ
จ้าโอ้อาศัยขายปริมาณได้เยอะๆนะคะ
ให้ลูกค้ามาซื้อเราเยอะๆ
จ้า
ใส่
แบบนั้นก็สองถุงก็ได้
ตัวใหญ่มากค่ะ โอ้
สี่ถุงก็ได้ วันที่แล้วเราซื้อห้าถุงอะ ตอนนั้นห้าถุงไม่หมด เหลือในตู้เย็น ห้าถุง
พริกหยวกค่ะ โอ้ยแม่ตัวนี้ตัวใหญ่มากอะ <laughs> อุ้ยมีไข่โอ้ แม่ <laughs> มีไข่ เฮ้ยตัวนี้มีไข่ไข่ได้ไปโชคดีมาก ไม่สนใจเหรอลูกค้า <laughs> เฮ้ย
มันคือไข่
โอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
ถ้าเรา โอเค
อืมมีไข่ด้วยนะ จะมีเป็นช่วงๆนะคะอุ้ยตัวนี้ก็มีไข่ค่ะทุกคนนี่ ไข่ปลาดุกไข่ปลาดุก
เร่งไข่ใช่ไหม
<laughs> อืม อ้วนๆไปเลยจ้ะ ตัวเบอเริ่มเลยค่ะ เสิร์ฟร้อนๆนะตักให้แบบร้อนๆเลย
มีค่ะ
สุกไม่ทันนะคะ
มีไซส์เดียวใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดูให้ค่ะ
ตัวเท่าไหร่เอาตัวใหญ่
ต่อคิวซื้อเลยนะคะ ต่อแถวซื้อเลยค่ะ สุกไม่ทันนะคะ เหลือเท่านี้เลยค่ะชุดสุดท้ายค่ะ ถ่ายไปก็หิวข้าวไปนะคะ
อันนี้ของพี่
โอ้โหตัวใหญ่ค่ะ
เขาจะสั่งให้ใคร
เต็มถุงเลยค่ะ
ก็สั่งไว้แล้ว
ไม่ไม่ไม่รู้ของใครเป็นของใครนะยืนถามกันแล้วทีนี้ พี่
ให้
ให้น้อง
อ่าอ่าได้ได้ได้
ถ้าของหนูหนูจะได้จ่ายตังค์หรือเปล่าเลย เดี๋ยวพี่
มีไข่ด้วยนะช่วงนี้ค่ะ หูยไข่
ไข่แน่น
อึ้งเลยนะคะถึงมีไข่นะคะ ไข่แน่นๆค่ะ
ไม่ต้องใส่
สิบห้าครับ ครับผม
ขาดตอนแล้วเนี่ย
ค่ะตอนแล้วสุกไม่ทัน
ครับสี่สิบครับ
ตอนนี้หม้อสุดท้ายนะคะ อืม แม่บางตัวมีไข่ด้วยเหรอคะ โอ้ เห็นเมื่อกี้แวบๆมีไข่ด้วยค่ะเป็นบางตัวค่ะ โอ้ อันนี้ติดใจใช่ไหมคะพี่อ๋อติดใจตัวใหญ่นะคะ อันนี้เหลือหม้อสุดท้ายแล้วนะพี่ดีนะที่มาทัน
ที่อื่นไม่ได้นะที่อื่น
ใช่ค่ะตัวใหญ่มากค่ะที่นี่ห้าสิบบาทค่ะ
เราทำกำไรน้อย
<laughs>
ใส่ขายปริมาณ
จ้าโอ้อาศัยขายปริมาณได้เยอะๆนะคะ
ให้ลูกค้ามาซื้อเราเยอะ
จ้า
ครับผม สิบห้าบาทครับ ครับ
ๆไม่ต้องใส่ถุง
ครับได้ครับผมขอบคุณครับ สิบห้าครับ ครับผม
ขาดตอนแล้วเนี่ย
ค่ะตอนแล้วสุกไม่ทัน
ครับสี่สิบครับ
<laughs> ตลาดสี่แยกเสาไห้นะคะ ตลาดร่มโพนะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ ต่อคิวซื้อเลยค่ะ บ่ายสองโมงนะคะ ไม่เกินสองทุ่มนะคะ